ถ่ายดิ หมดหมดอ้าวหมดผ้าถุง มะเขืออะไรอะไร
เนี่ยนั่งเนี่ย นี่เห็นก็จะโตไม่ค่ะขออย่าคาไปโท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 
เออ ลืมใส่ลูกต่อ ทำไร อย่ามาขึ้นกันนะไม่เล่นนะเดี๋ยว ดูตาเจ็บเลยจิกกันทำไมอ่ะ ดูโน่นไปอยู่กับไก่นู่นไป ไอ้น้องไปไหน เอาหมดหมดขาหมดหมดเอาหมดผ้าถุง <laughs> วิดีโอ ลงไปไหนกันนั้น <laughs> ขึ้นมา ขึ้นมา <laughs> หาทางขึ้นไม่ถูกมาเร็ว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  <laughs> เข้าไปถึงไหนถึงไหนแล้วมาเร็วมาเร็ว ขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้ว ไก่ไอ้ตัวนั้นไม่รู้ไก่ใครมันมาจากไหนไม่รู้ ไอ้ต้วมเตี้ยมขึ้นมาแล้วไอ้ต้วมเตี้ยม ต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยม ไอ้ต้วมเตี้ยมต้วมเตี้ยม ได้เพื่อนใหม่ ฮะ
จ๊ะ นั่งหลับปะลูกนั่งหลับปะ
เอาขึ้นมาทำไมอ่ะจะขึ้นทำไมมันเจ็บละลูกขาเท้า เอ๊ะจะปีนค้นมาหวานตัวนี้ งับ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  หลายบติ วิดีโอ